สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ พบกับอาจารย์บังเกิดตอนเช้านะครับ เอาละครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะเครื่องมือ เรียกว่าชุดเครื่องมือดีกว่าครับ เป็นชุดเครื่องมือ Curic นะซึ่งเสียดายมากที่หลายคนไม่ได้ใช้ครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้งาน SketchUp จริงจังนะครับ ชุด Curic เนี่ยนะครับถ้าใครไม่ได้ใช้นี่ถือว่าเดี๋ยวที่บอกว่าเสียดายมากๆ แล้วก็วันนี้อยากจะมาแนะนำให้ใช้นะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ เอ๊ะ แล้วมันต้องใช้แล้วมีประโยชน์อะไร เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูครับ แล้วก็ทำให้ดูเลยนะว่าเครื่องมือชุดของ Curic เนี่ยนะครับ มันช่วยให้การทำงานเนี่ยแหม easy and fun มากๆเลยครับ ก็ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีหลักสูตรนะครับ SketchUp bim ทู นะ โดยที่ทีมงานเพจบ้าน SketchUp ของเรานะครับ ก็จัดคลาสนี้ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหแบบคนเยอะมาก แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวสูงมากนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยก็จะเห็นว่าคลิปผมหายไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็เพราะว่ายุ่งกับการจัดคลาสนะ ซึ่งยุ่งและสนุกด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลาสที่ผ่านมานะครับ มีนักเรียนทั้งหมดนะครับในห้องเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ แล้วก็คนใช้จริงๆเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย คนเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนนะครับนำไปต่อยอดให้อย่างมีความสุขเลยนะครับ แล้วก็ลองมาดูประยุกต์กับ Curic นะครับ ซึ่ง Curic วันนี้จะมารีวิวนะครับ เอาละก็เอาตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยชุด Curic นะ มันเรียกว่า Curic Rotate นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ทำลิงก์ไว้ให้ให้ดาวน์โหลดนะครับ Curic Rotate ครับ ตรงนี้นะ Curic Rotate Rotate Object นะขึ้นว่า Rotate Object อยู่ ซึ่งเวลาเราติดตั้งไปแล้วนะครับ ผ่าน Extension Manager นะ ถ้าเรามองหาไม่เจอครับ คลิกขวาบริเวณแถบ Toolbar เนี่ย ก็จะมีคำว่า Curic นะครับ ซึ่งชุด Curic จะอยู่เรียงกันเลย มีชื่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ Curic Rotate บริเวณนี้นะครับ Curic Rotate มีประโยชน์อะไร โอ้โห แหม ประโยชน์เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆครับ อ่ะ ลองมาดูกันเลยว่ามันทำอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำงานขึ้นมาอันหนึ่งดีกว่านะครับ ซึ่งเอาเป็นเสาดีกว่าง่ายดี จุดสองคอมมาจุดสอง เดี๋ยวผมจะทำหลังคาจั่วนะ แบบง่ายๆครับ อ่ะ เสาสูงสี่เมตร ผมก็ make group นะครับ แล้วผมก็ copy ไป เดี๋ยวผมจะจะแบ่ง Curic ออกเป็นสองชุดนะครับ เพราะว่าถ้าสอนเยอะเกินไปเดี๋ยวจะงงนะ เอาพวกการทำงานแบบนี้ก่อน อ่ะ โอเค ผม make group ไปด้วยกันแล้วกัน อันเนี้ยคือตัวเสาที่ผมอยากจะทำหลังคาจั่วนะครับ ผมจะทำหลังคาจั่ว ซึ่งก็การที่เราจะนะครับทำหลังคาจั่วที่เหมือนจริงเนี่ยนะครับ มันต้องประกอบด้วยไม้นะครับ หรือเหล็กเนี่ยที่มันมาวางต่อกัน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำเหล็กขึ้นมาอันหนึ่งนะ สมมุติผมตัดสินใจเลย ตัดสินใจเลยจะเอาเป็นเหล็กกล่องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณห้าสิบ นะครับ ผมก็จะทำ R สี่เหลี่ยม ขึ้นมาแบบนี้นะ ก็พิมพ์จุดหนึ่งห้า คอมมาจุดศูนย์ห้า นะครับ มันก็กลายเป็นเหล็กกล่อง ถ้ามันกลับด้านกันใช่ไหมก็เป็น เอาเป็นจุดศูนย์เจ็ดห้าดีกว่า หารจุดหนึ่งห้าส่วนส่วนนะครับส่วนนะครับคอมมาจุดหนึ่งห้านะครับ ก็คือเราสามารถทำ x y สลับกันได้ครับอ่ะอันนี้ก็กลายเป็นกล่องที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็อันนี้คือ basic นะง่ายๆครับ ก็คือพิมพ์ขนาดไป x y นะครับ ตามด้วยคอมมาโอเค ผมก็จะ push pull ไปครับ ยาวเลยนะ ฝั่งนี้เลย โอเค ผมก็จะ make group ครับคลิกรัวๆนะ ปกติผมจะใช้shortcut นะ ตัว G เนี่ยเป็นการ make group ง่ายดิ G นะครับ แล้วก็อ่ะก็ยกขึ้นมาไว้ตรงกลางนี่ center อ่า โอเคครับ เนี่ย อันนี้คือง่ายๆแล้วอันนี้คือเหล็กอันหนึ่งของผมนะ ที่ทำไว้เป็นเหล็กกล่องนะครับ ปกติการ rotate เนี่ยในโปรแกรม SketchUp นี่นะ มือใหม่ก็จะยากมากๆ เพราะว่าการ rotate เนี่ยจะต้องออกคำสั่งครับ Q นะ shortcut ตัว Q Q แล้วก็ต้องมา align จุดในการหมุนนะครับ แล้วก็มีการล็อกแกนอีก โอ้โหแหมสำหรับผมคิดว่าถ้ามือใหม่ไม่เก๋าจริงเนี่ยเหนื่อยนะครับ บางคนใช้สเกลครับ คลิกและ M move นะ กด M หรือ move แล้วก็จะมีจุดให้เราหมุนครับ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากอีกนะครับ แม่มาดู Curic Rotate ดีกว่าง่ายดีครับ ดูนะ กดชิ้นงาน กด Curic Rotate เมื่อกด Curic Rotate แล้วนะครับ ง่ายๆเลยมือเดียวนะครับ มันจะมีแกนให้เราเลือก แกนให้เราเลือกครับในการหมุน นี่ครับ ถ้าเราคลิกที่แกนไหนครับ มันจะหมุนรอบแกนนั้นนะครับ ซึ่งองศาเนี่ย เราจะใช้ร่วมกับ extension ที่ชื่อว่า Curic Length Snapping extension ตัวนี้นะครับ Curic Length Snapping มันจะมีให้เรากำหนดว่าต้องการหมุนกี่องศาได้ สมมติทีละ สิบห้า องศา กด สิบห้า องศา เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ Curic Length Snapping นะ คู่กันนะครับ โอเค ผมก็คลิกไปที่แกนแดง เห็นไหมครับ มันจะหมุนรอบแกนแดงไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะผ่านจุดนะครับกึ่งกลางของเหล็กนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย อ่า หรือถ้าเราต้องการหมุนรอบแกนน้ำเงินก็คลิกแกนน้ำเงินครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ เข้าใจไหมครับ ง่ายมากๆเลย ซึ่งผมบอกเลยว่าเสียดายมากที่หลายคนไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ เราหมุน เก้าสิบ องศา คลิก เก้าสิบ องศา แล้วก็กด มันก็จะหมุนเลยครับทันที ซึ่งการหมุนเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะ Copy ทำตัวใหม่ครับ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ หรือหนึ่งครั้งก็ได้ กด Ctrl ครั้งหนึ่งก็ได้ ครั้งเดียวพอก็ได้ กดปุ๊บ มันก็จะให้เรา Copy แบบนี้ครับ เห็นไหมด้วยวิธีนี้ครับ เราก็เอาเหล็กมาต่อกัน ได้อย่างง่ายดาย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สเกล อันนี้คือหลักการง่ายๆในการทำงาน เดี๋ยวผมจะ combine ทั้งหมดไปให้ให้ให้ดูนะกึ่งกลางตรงนี้พอดีนะครับ เห็นไหมได้แหละ ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไปคือเวลาเราจะหมุนนะครับ ต่างๆ เนี่ย มัน มันไม่ง่ายแค่นั้นครับ คือการหมุนเนี่ย มัน มันก็โอเค แต่ปกติแล้วเนี่ย มันจะมีการต่อด้วย แล้วการต่อเนี่ย หลายคนเนี่ยจะเหนื่อยมาก หลายคนจะเหนื่อยมากครับ ยกอย่างเช่น ถ้าผมต้องการเอาเหล็กชิ้นเนี้ย มาต่อตรงนี้พอดีทำยังไง เนี่ย มันวางอย่างนี้ครับ ต่อ หลายคนต้องกดตรงนี้ครับ แล้วก็ M move ใช่ไหม แล้วก็มาล็อกแกน เออ งงครับ เสียเวลามาก ดูนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งนอกเหนือจากการหมุนเนี่ย มันมีเรียกว่า Curic Align หน้าที่ของมันนะครับ จะทำให้เหล็กหรือชิ้นงานต่างๆ เนี่ย มาต่อกันได้อย่างง่ายดายครับ ดูนะ ผมกดที่เหล็กตัวนี้ กด Curic Align นี่คือตัวอีกตัวนึงนะ Curic Align นะครับ Align Object นะครับ Curic Align กดปุ๊บ ไอเนี่ย มันจะ Align กับอะไร ให้เรามากดตรงนี้ครับ Face ตรงนี้ เรียบร้อยเลยครับ เสร็จเลย เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ซึ่งถ้าผมต้องการจะให้เหล็กตรงนี้มาอยู่ตรง center นี้ก็กดตรง center นี้ครับ เห็นไหมครับ อย่างง่ายดาย หรือต้องการให้มันอยู่ที่ขอบครับ กด ขอบนี้ โอ้โห ชีวิตดีๆครับ <laughs> นะ Curic Align ครับเนี่ย เห็นไหม ใช้เป็นแล้วชีวิตดีๆครับ เสร็จแล้วเห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับ กดสเกลเข้าไปก็จะได้ เห็นไหมครับว่า Curic Rotate กับ Curic Align นี่มันก็ easy มากๆนั้น Align เดี๋ยวเดี๋ยว Advanced ขั้น Advanced เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวต่อนะว่ามัน Align ได้หลายแบบมากนะครับ ให้เราเห็นก่อน ให้เห็นภาพรวมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจาะลึก detail อีกทีนึง แต่ให้เห็นนะครับว่า Curic Rotate มันหมุนนะครับ แล้วก็ Curic Align นะครับ ต่อไปครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ เรียกว่า Curic Mirror ครับ มันจะทำให้เราสามารถจะ Mirror ชิ้นงานได้กลับด้านชิ้นงานได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในเวอร์ชันเดิมมันจะ bug กับโปรแกรมหลายตัว ผมก็เลยไม่ค่อยได้สอนครับ ในคลาส bim ถูกผมไม่ค่อยสอนนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง bug กับตัวอื่นเยอะ เวลาทำ bim เนี่ยมันจะมีปัญหา แต่ถ้าเราไม่สนใจ bim เนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ วิธีการง่ายมากนะ Curic ไอ้ตัวนี้ผมว่า ยู ไอ มันดีมากนะครับ กดที่เหล็กนะ แล้วกดที่ Curic Mirror ครับ เห็นไหม มันก็ให้เราคลิกตำแหน่งที่ Mirror ครับ เห็นไหม มันจะให้เราเลือกเห็นไหม เนี่ย มันจะเห็นเลยว่าเหล็กมันจะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ โอ้โห มันเห็นภาพไปไหมครับเนี่ยเนี่ย Mirror แต่เราต้องการ Copy ใช่ไหม เราก็กด Control หนึ่งครั้ง มันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาครับ แล้วก็กดคลิกซ้าย เรียบร้อยครับ เราก็ Mirror ได้แหละ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยครับ Easy and fun เห็นไหมครับ เห็นไหม ง่ายครับ อ่ะ จริงๆเรา Mirror ได้นะ จริงๆเรา Mirror ได้ แต่ผมอยากจะใช้คำสั่ง Align เอาเหล็กตัวเนี้ยมา Align ตรงนี้ แต่คราวนี้ผมจะหารลงตัวด้วย ก็คือจะแบ่งให้มันลงตัวด้วย โอ้โห หลายคนไม่รู้นะว่าทำได้ อ่ะ ให้ดูนะครับ ดูนะ ผมก็จะกดที่งานตรงนี้ จากนั้นออกคำสั่ง Curic นะครับ Align และผมก็กด Ctrl หนึ่งครั้งถูกไหมมาอะไรตรงนี้ถูกไหมครับ Ctrl หนึ่งครั้ง แล้วกดตรงนี้ ปึ๊บ มันจะ Copy มาใช่ไหมแต่คราวนี้ผมจะหารสี่ ไม่หารสี่ดิต้องการอีก ต้องการอีกหนึ่ง สอง สามหารสามครับ กด divide ครับหาร และพิมพ์สามครับ แล้วกด enter เอาใหม่เอาใหม่ กดชิ้นงานครับ กด Align Control หารสาม enter อ้าว <laughs> ทำไมไม่ได้ แม่ปกติมันต้องได้นะ เออ แปลก ทำไมไม่ได้ เอาใหม่ ลองลองใช้ face ดิ งงเหมือนกันนะ อ่ะ ลองใช้ face ดู Control แปะ หารสาม อ้าว ใช้ face ได้ แต่ใช้กลางไม่ได้ เออ มี มีงี้ด้วย เอาใหม่ดิ เกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้มันจะ advance นิดนึงนะครับ align align ตัวนี้ control หารสามปึ๊บ อ้าว กลายเป็นยืดตรงนี้ออกไปเลย เออ อ้าว งง <laughs> อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าเล่นท่ายากทำไม อันนี้ผมสดๆให้ดูเลยนะว่า ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ เข้าใจไหมครับ เห็นไหมว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เวลาเราอ้างอิงจากตำแหน่งของตัว edge เนี่ย มันไม่ได้นะครับดังนั้นเองเนี่ย เนี่ยกด control หนึ่งครั้ง วางปุ๊บ อันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมเนี่ยวางจบจบแล้ว แต่พอกดหารมันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหารแบบ face เนี่ย มันก็จะยืดออกไป อันนี้ทุกคนก็รู้แล้ว ไม่เป็นไรครับกรณีนี้ถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้ mirror ง่ายกว่า กดตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ mirror แล้วก็มาวางตรงนี้ ถูกไหมครับ control หนึ่งครั้ง easy and fun ครับ จากนั้นชิ้นงานสองอันนี้ก็เราก็ scale ครับ ไป นี่ครับ แล้วก็ scale เห็นไหมครับ ง่ายมาก จริงๆมีคำสั่ง push pull auto นะ เดี๋ยวผมยังไงให้สอนอีกทีนึง เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยคล่อง จากนั้นมาครับเราก็มาใช้การแบ่งก็ได้ นะครับ การแบ่ง ซึ่งการแบ่งเนี่ยผม คิดว่ามัน นะครับ ทำยังไงนะ มาดูกันนะ อ่ะ เอาละ ตอนนี้ผมก็จะมาใช้ Curic Align แต่ไม่เอาละ เพราะเมื่อกี้ Curic Align มันมันมันยืดเกินใช่ไหมเราดูเราดูก็ได้ จึ๊บ อ่ะ มาแปะตรงนี้ เอาแปะขอบนี้นะ Control ถ้า Control ค้างมันจะได้ไหม แล้วกดหาร หารสอง หารสาม ก็ไม่เป็นไร หารสามปุ๊บผมก็ สเกลกลับถูกไหมเพราะมันเหล็กอยู่แล้วนี่นะครับ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ เป็นไปได้ว่ามันเป็น scale definition ผมเดานะ ผม double click ไปตรงนี้ก่อนนะ โอเค ผม get ละ ผม get ละ มันคือ scale definition ถ้าผม double click ไปในนี้ครับ มันอาจจะไม่มีปัญหา อาจจะไม่มีปัญหาละ เพราะว่า คือในปกติเนี่ย SketchUp เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า scale definition อยู่ แหมเดี๋ยวผมสอน advance ไปเดี๋ยวหลายคนจะงง กรณีนี้ครับ ถ้าเราใช้เนี่ยดูไอเนี้ยมันคือ group four อันนี้คือ group three ก่อนหน้านี้ผมเดาว่ามันคือ group three อ่ะเดี๋ยวผมดูนะ group four group three เดี๋ยวก่อนย้ายมาเนี่ยมันคือกรุ๊ปอะไร อันนี้ group three group four group five อ่ะผมดับคลิกก่อนแล้วกัน อ่ะลองดูดิ Control วาง หารสามไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็ไม่เป็นไร คิดเอาคิดเยอะมากทำไมเสียเวลาเอา mirror mirror อ่ะอันนี้ทำให้ดูไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับอันนี้บอกไปก่อนว่าไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ ให้ดูว่าผมทำงานจริง ๆ แล้วก็ทำให้ดูเลยจริง ๆ ครับ ว่ามัน work จริง ๆ นะนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า work จริง ๆ นะครับ mirror นะครับ mirror อ่ะ mirror Control หนึ่งครั้ง คลิกจบ แล้วก็สเกลอ่ะ ให้ดูเลยว่ามันทำงานยังไงนะครับ เสร็จแล้ว โอเค หรือเราถ้าถ้าเราอยาก copy ต่อก็ได้ครับนี่ copy ตรงนี้มาไว้ตรงนี้จุด อะไร object ก็ไว้ตรงนี้ครับ นี่กึ่งกลางครับ control เห็นไหมอ่ะลองหารสองดูดิได้ไหมหารสองไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ แต่ถ้าเราใช้พื้นฐานก็ได้ ถ้าเราปนกับพื้นฐานก็ได้ พื้นฐานก็คือ copy ตรงนี้มาอย่างนี้ครับวางไว้ตรงกึ่งกลางนี้ แล้วก็พื้นฐานนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร กดหารสองครับ หารสองก็ใช้ปนกันไปแล้วกันนะ ใช้ปนกันไปก็ mirror กันได้ต่อ ให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถประยุกต์ได้กับหลายเครื่องมือนะครับ control เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเห็นไหมอ่ะสมมตินี่คือตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถจัดตรงนี้ได้นะครับ โอเค ถ้าต้องการต้องการเหล็กตรงนี้มาไว้ตรงกลางก็ได้ครับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาเหล็กไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็กด Align Object แล้วก็กด Control เห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่ตรงกลาง ซึ่งตรงกลางนี้สำคัญนะครับว่าคำว่าตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ เห็นไหมครับนะอันนี้คือตรงกลางนะครับ ทำให้ดูแล้วตรงกลางจริงๆนะเห็นไหมครับ ตรงกลางจริงๆเลยอ่ะเห็นไหมครับว่าง่ายมากนะ หลายคนที่พยายามทำเนี่ย แล้วเออเจอเรื่องนี้เข้าไปแล้วมันยากครับ ตรงนี้ถ้าเราต้องการจริงจังแล้วก็สเกลก็ได้ครับ สมมติผมต้องการจริงจังนะ จริงจังมากก็คือผมก็สเกลตรงนี้ไป S scale แล้วดึงตรงนี้ไปครับ แปะตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ แต่คราวนี้ครับ เหล็กเราต้องการให้มันให้มันแตะพอดีอะ ทำยังไง อ่า multiple อะไรทำยังไงนะ ดูนะครับ คือผมไม่อยากจะให้มันแบบ ไม่อยากใช้เครื่องมือพื้นฐานนะตรงนี้ ผมย้ายเหล็กตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นดูนะครับ ผมกด Curic Align Object ครับ แต่คราวนี้ครับ เวลาทำนะครับ ถ้าถ้ามีหลายตัวนะ ให้เรากด Shift Shift ครับ Shift พยายามกด Shift นะ แล้วกดที่ Face ครับ Shift นะ ต้อง Shift ก่อนนะ มันก็จะ Align แบบนี้ อันนี้คือ Multiple นะครับ เราก็จะสามารถทำงานแบบนี้ได้ง่ายๆนั้นความหมายคืออะไรครับ ถ้าเราต้องการที่จะย้าย เสาตรงนี้มาไว้ตรงนี้ ผมเลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วผมก็กด Align Object นะครับ อ่า ตรงนี้นะ นี่อันนี้คือขอบของมันนะ อันนี้คือขอบของมันนะครับ ซึ่งมันต้องอยู่ตรงตรงไหน ตรงโอ้ อันนี้ยากนิดนึงเพราะว่ามันใช้ face ในการอ้างอิง เดี๋ยวผมลองเอากึ่งกลางนะมันได้ไหม ต้องลองนะ ต้องลอง ต้องลอง อันนี้ทำให้ดูเลย Align Object แล้วผมก็ Shift อ่าลืม Shift อันนี้ทำให้ดูนะ ได้ไหม อืม เกิดอะไรขึ้น เหล็กหายไป อ้าว อันนี้มันซ้อนกันตรงนี้ <laughs> โอ้ ยุ่งยาก เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสียเวลา copy วางง่ายๆก่อนไหม <laughs> วิธีผมคืออย่างนี้ ถ้าเป็นพื้นฐานนะง่ายมาก หาจุดอ้างอิงครับ แล้วก็วาง อันนี้ อันนี้ก็คือคำสั่งพื้นฐานนะ อย่างนี้ง่ายกว่าครับ นะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่ามันประยุกต์ได้นะ พื้นฐานกับตัว plugin เนี่ยนะครับ ใช้ผสมผสานกันครับ นะ อ่า โอเค ทำให้ดูให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทดลอง explore ครับ ศึกษาแล้วก็ทดลองลองผิดลองถูก ความที่เรานะครับประสบการณ์ของเราเนี่ยจริงๆอ่ะเราเวลาเราเก่งอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วการไปเปลี่ยนอีกอันหนึ่งเนี่ยบางทีมันมันยึดติดมากมันทำให้เราทำช้า นะครับทำให้เราเปลี่ยนแปลงยาก แต่ถ้าเรามีใจที่อยากทดลองผิดลองถูกอ่ะนะครับ แล้วไม่กลัวผิดคืออะไรนะเมื่อเราทดลองผิดลองถูกปุ๊บเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำคัญมากนะหลายคนไม่ค่อยได้ศึกษาตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยดู YouTube อย่างเดียวแล้วทำตาม เอาจริงๆงง เพราะว่าเราไม่ได้ลองผิดลองถูกมันผมอ่ะผมเน้นการลองผิดลองถูกนั้นผมก็กล้าขึ้นมาที่จะรีวิวให้ทุกคนเพราะว่าผมก็ลองผิดลองถูกมาแล้วบางอย่างผมไม่ไม่ลองก็ลองให้ทุกคนดูตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูการทำตัว ตัวในส่วนที่เป็นตัวเอ่อ อะไรอะ จั่ว นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเหล็กครับ ให้มันหมุน สี่สิบห้า องศา นี่ผมก็ copy นี่อันนี้มานะ ผมก็ไปที่คำสั่ง rotate แล้วผมก็กด length snapping ให้ไป สี่สิบห้า ถูกไหมครับ จากนั้นผมกด control หนึ่งครั้ง อ่ะผมต้องการหมุนรอบแกนอะไรครับ ดูแกนเลย เอาละเราสามารถกดคีย์บอร์ดครับได้ ซ้ายเขียวครับ หมุนรอบแกนเขียวขวาหมุนรอบแกนแดงผมก็คีย์บอร์ดทางขวาครับ เห็นไหมผมจะได้เหล็กออกมาเลย โอ้โห ง่ายมากๆ แล้วสี่ห้าองศาด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยแค่กดคีย์บอร์ดได้ไม่ต้องกดคลิกเลย แล้วจับตรงนี้ครับมาวางไว้ตรงนี้ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว เห็นไหมครับ จะได้มาผมก็สเกลขึ้นไป เดี๋ยวจุดตัดตรงไหน จุดตัดตรงไหนเดี๋ยวว่าอีกทีครับ จะได้มาครับ ผมก็จะ mirror ถูกไหม mirror นี่ mirror ก็แปะตรงกึ่งกลางครับ control หนึ่งครั้ง คลิก มันก็ได้กึ่งกลางพอดีพอดี <laughs> ถูกไหมครับ อ่ะ กรณีต่อไปผมเอา ผมมีเหล็กอันนึง ต้องการทำเป็นอกไก่ จะเอาอกไก่เนี่ยมาวางตรงนี้ ตรงนี้มันง่ายไปไงยกขึ้นมาอย่างนี้มันง่ายไป ดูนะอกไก่ โคตรเจ๋งเลย แล้วใครไม่เคยใช้เนี่ยบอกเลยว่าเสียดายมากๆ ดูนะ กดนี้ กด Align Object แล้ว Align ขอบก่อน แล้ว Align ขอบตรงนี้ อะไร อะไรขอบนี้ อ่าเดี๋ยวก่อน จริงๆเราต้องย้ายมาตรงนี้ก่อน แน่แน่ต้องย้ายไปตรงกลางนี่ก่อน คือต้องต้องย้ายต้องย้ายเหล็กมาตรงนี้ก่อน เดานะเดานะ เริ่มแรกอะไรก่อน อะไรฝั่งนี้ อะไรฝั่งนี้ อ่า โอเค เห็นไหมครับ มันจะอะไรได้สองฝั่งเลย และตอนนี้ก็ easy and fun แล้วครับ เห็นไหมง่ายไหม <laughs> โอเคอันต้องการเลื่อนตรงเหล็กตรงนี้ครับ มาไว้ตรงนี้ ก็กด align มาไว้ที่ขอบนี้ เห็นไหมครับ ได้ละ easy and fun ครับ แต่ตอนนี้เราก็สเกลอันนี้ไป คือถ้าเราไม่ตัดนะเราก็สเกลไปอ่ะหวังว่าจะมีประโยชน์ในคลิปนี้นะ กับการทำงานทุกคนนะครับ อ่าอ่า โอเค ก็ผม push pull มาหนึ่งเม็ด เข้าไปข้างในเลยครับ push pull หนึ่งเม็ดเป็นจั่ว นี่ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ง่ายๆนะ push pull เอามาแปะตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ดึงไปหนึ่งเม็ด อ่า อ่ะ ผมต้องการเลื่อนตรงนี้ครับ ให้มา align กึ่งกลางตรงนี้ก่อน ผมก็กด Align Object Shift ค้างไว้ Shift นะ กด Control หนึ่งครั้ง มันมันยากนิดนึงนะ อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว แล้วผมก็จะหารลงตัว อ่าสมมติผมต้องการหารลงตัวนะ ผมก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ใช้วิธี copy ธรรมดานี่แหละนะ หารลงตัวนี่มันยาก ใช้พื้นฐานยาก เราใช้คำสั่ง action ยากก็หารลงตัวไปเลยครับ Shift ค้างไว้ แล้วก็แปะตรงนี้ อ่ะ แล้วกดหารครับ หารสอง enter หารสองไม่ได้ ต้องหาร สี่ หารสี่ หารหก อ่า นะครับ ก็หารหกไปปึ๊บ ก็ได้ละ เห็นไหมหารหก จะได้มาต้องการให้ตัวนี้มาไว้ตรงนี้ครับ ปลายปลายนี้ก็กดตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วก็กด Align ก็ได้ ง่ายดี ไม่ต้อง shift ค้าง อ่ะ ก็กด shift ค้างไว้ Align ตรงนี้ เดี๋ยวอ่ะลืมลืมกด control control ก่อนหนึ่งครั้ง control copy control นะคือ copy อ่า กด control กด shift ค้างไว้ก่อน เอาลืม control กลับไปก่อน shift ค้างไว้ control ปึ๊บ เรียบร้อย จริงๆจริงๆก็ copy เอา จริงๆทำทำง่ายก็ได้นะ แต่ผมทำทำให้ดูยากเฉยๆแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราใช้คล่องอ่ะ อันนี้ก็จะง่าย เพราะว่าเวลามุมมันอับอ่ะ มันก็สามารถทำได้ง่าย เข้าใจไหมครับ เนี่ยอะไรตรงนี้ shift Align shift control วาง เรียบร้อยครับ จะได้มาแล้วก็สเกลตัวนี้มา scale scale สองตัวนี้มารับ มันก็จะได้เหล็กแหละแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมาก อ่า easy and fun ครับ เนื่องจากมีเหล็กเบอร์เดียวนะ เดี๋ยวผมขอ ขอทำให้ดูครับ ต่อไปดูแปร ไอเนี่ยมันคือแปรใช่ไหม ลองดูอะไรได้ไหม สมมติเหล็กเบอร์เดียวแล้ว แปร กดตรงนี้แล้วอะไร แล้วก็อะไรที่มุมนี้ face นี้ คลิกวาง กด tab ถ้าเรากด tab ครับ อ้าวตายแล้ว กด tab มากไป มันจะอะไรได้ เนี่ย คือ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเรากด tab นะ กดตรงนี้ครับ แล้วกดอะไร แล้วกด โทษที กดอะไร แล้วกดตรงนี้ แล้วกด tab มันจะหมุน มันจะหมุนตาม face ที่เราเอียง อ่ะ กรณีนี้ผม ผมกดตัวนี้ขึ้นก็ได้ แต่ผมการอะไรตัวนี้ถูกไหม ผมกดตัวนี้นะ แล้วผมก็กด tab คลิก ผมกด tab เห็นไหมครับ กด tab ปุ๊บมันก็จะอะไร ซึ่งผมกดไปอีกปุ๊บมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็จะไม่ถูกต้องละ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้ นั้นกด tab ครั้งเดียวพอ เราก็ได้ความเอียงออกมาละ เนี่ยครับ เนี่ย เข้าใจไหมครับ อย่างเงี้ยมันได้ละ ซึ่งแน่นอนมันอาจจะไม่ถูกต้องทันที เพราะว่ามุมในการเอียงออกมานะครับ มัน มันไม่ได้ เข้าใจไหมครับ มุมของมัน มุมของมันไม่ได้ นั่นเองเนี่ย เราก็ต้องมาปรับมุมในการหมุนของมัน ซึ่งก็จริงๆอ่ะ เราใช้ เราใช้พื้นฐานได้ นี่ครับ อ่า เห็นไหม มุมเอียง แล้วก็ใช้กับ rotate หมุนเอา ซ้ายเขียวขวาแดง แล้วก็ copy ไป ผมก็ต้องบอกเฉยๆว่าการทำงานแบบนี้ครับ แล้วกดหาร เราก็จะสามารถที่จะทำงานได้อย่างง่ายดายหรือใช้ Curic Rotate กับ Curic Align ครับ ที่ผมบอกว่าอันนี้คือ basic เนี่ยในการทำงานครับ แล้วก็ Mirror แล้วก็ Mirror ด้วย Mirror ด้วยนะครับก็ดูกระจก แล้วก็กดดูว่าตรงกลางกึ่งกลางตรงไหนตรงนี้ก็ได้ทนหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ ก็จะได้แล้ว และนี่คือ extension นะครับ ที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองดูนะ Curic Rotate กับ Curic Align ครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีนะประสิทธิภาพมากๆครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกตัวหนึ่งนะเรียก Curic Space นะครับ Curic Space ซึ่ง Curic Space เนี่ยโอ้โหมันจะใช้งานได้ดีมากๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำกับอีกหลายอีกหลายตัวของ Curic นะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะ อันนี้คือลองเล่นดู Curic Rotate กับ Curic นะครับ Align แล้วก็ Mirror ด้วยนะ ซึ่งบอกกันเลยว่าทำให้ชีวิตการทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยครับ